สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer 3 Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้นะครับ เราอยู่กับคุณ มาต็อก 9999 นะฮะ เล่นเป็น gdi สีชมพูนะฮะอยู่ฝั่งขวานะครับผม gdi สีชมพูนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผม เป็น gdi เหมือนกันนะ อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่นะฮะ gdi สีส้มนะฮะ ซึ่งชื่อว่า คุณกรอมไฟเออร์นะฮะหรือว่ากรอมเฟียกรอมเฟียร์กรอมเฟียร์นะฮะ อ่ะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Tournament Coastline นะฮะ Coastline ที่แปลว่า อะไรนะ ชายฝั่งเออนั่นแหละริมชายฝั่งนะฮะเออและแบบนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่มันมีพื้นน้ำนะชัดเจนมากนะครับ เอาไว้เสพ ความงามของพื้นน้ำได้นะฮะแต่ว่าจะไม่งามเท่า Red Alert 3นะ <laughs> เพราะว่า Red Alert 3 ทุย Red Alert 3นี่เป็น เกมมาทีหลังนะฮะเน้นสงครามทางน้ำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เกมนี้แบบนี้นี่ frame rate อาจจะตกเป็น นิดหน่อยนะ เพราะว่า object มันเยอะนะข้อมูลมันเยอะนะประมาณนี้นะ ซึ่งผมไม่อยากจะปรับกราฟิกลงนะ เดี๋ยวมันจะเสียอรรถรสในการรับชมนะ โอเค ฝั่งสีส้มกับสีชมพูตอนนี้สร้างโรงเก็บแร่แล้วนะ แต่ว่าฝั่งสีส้มสร้างเมื่อกี้เห็นสร้างโรงทหารแวบๆแล้วก็ส่งทหารออกมา อ๋อ เข้าตึกนะฮะ แล้วตรงนี้เป็นของสีชมพู ฝั่งนี้เป็นของสีส้มนะฮะยิงไม่ถึงนะ ระยะยิงมันไกลเกินนะ ข้างในนี่มีอะไรครับ มี gdi อยู่1 squad นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ gdi มันชื่ออะไรนะ Rifle Squad เออ นะก็เป็น gdi กันทั้งคู่นะ พูดทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่ะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ โอ้โห ฝั่งสีชมพูเปิดโรงรถมาแล้วนะฮะ แล้วหันประตูออกมาที่แนวแร่นี้ด้วยนะฮะ คือกะแบบว่าสร้างออกมาเสร็จปั๊บเก็บแร่ต่อเลยนะฮะ อย่างที่เห็นนะ ซึ่งตรงนี้ฝั่งสีส้มก็เช่นกันนะครับผม น่าสนใจนะ War Factory นะฮะ โรงงานสงคราม นะครับ แล้วแมปนี้นี่ ผมรู้สึกว่า แสงสีนี่มันจะอลังการมากเลยนะแล้วตรงนี้ว่ายังไงนะ เมื่อกี้เหมือนมีทหารเดินผ่านกองแร่ใช่ไหม โดนยิงไปนิดหน่อยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่ะแต่ที่แน่ๆ <coughs> ที่แน่ๆนะฮะตรงนี้มี Tiberian Spike อยู่นะ ซึ่งฝั่งสีส้มส่ง Engineer มาแล้วนะครับผม มานั่งตรงนี้แล้วก็จะเข้าไปนะ บนนี้ก็มีเช่นกันนะครับ ฝั่งสีชมพูส่ง Engineer มาแล้วนะ แต่ยังไม่เข้ายึดนะครับผม ไม่ทราบว่าทำไมนะ น่าจะยังไม่รู้ตัวนะครับTiberium Spike มันก็เทียบเท่ากับบ่อน้ำมันของ Red Alert นั่นแหละนะฮะ ยึดแล้วก็จะมีทรัพยากรไหลเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าฝั่งสีชมพูทำไมคุณ ไม่เข้าไปล่ะครับฮัลโหล รู้ไหมเนี่ย รู้ตัวไหมเนี่ย น่าจะยังไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ปะทะกันนะครับ ฝั่งสีชมพูสร้าง Command Post นะครับ สร้างมาปั๊บไฟดับปุ๊บนะฮะ แล้วก็มีการพับเก็บ MCV นะครับ จะไปไหนเอ่ย โอเค อ๋อ อัปเกรดอันนี้นะฮะ Advanced Turbines อัปเกรดนะฮะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบพัด ขั้นสูงนะ <laughs> เพิ่มพลังงานไฟฟ้านั่นแหละนะครับ ตรงนี้ MCV มาแล้วนะครับ เหยียบเสาไฟพังไปนะฮะ อันตรงนี้เป็นซากของปั๊มน้ำมันนะฮะ ดูก็รู้นะครับ มีรถจอดอยู่ด้วยนะฮะ <laughs> แล้วเขาจะไปไหนอ่ะ ฝั่งสีชมพูอย่าบอกนะว่าจะเล่น MCV Rush MCV Push น่าจะไม่ push นะ แต่ ดูทรงแล้วน่าจะมาขยายฐานตรงนี้แหละนะ ชัวร์ๆนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีส้มเข้า spike ไปแล้วนะ โอเค ฝั่งสีชมพูก็เข้า spike ไปเช่นกันนะฮะ นึกว่าจะไม่เข้าซะแล้วนะ แล้วตรงนี้ยังไงครับเนี่ย โอ้ มีการสร้างพิทบูออกมา harass ด้วยนะ แต่ว่า Harvester หรือว่ารถเก็บแร่ของฝั่ง gdi เนี่ยจะมีปืนกลไว้ป้องกันตัวเองอยู่นะ ตรงนี้ เอ้า เจออะไรครับเนี่ย เจอป้อมปืน โอ้โห เป็นป้อมปืนกลฮะ ยิงเข้าไปอย่างรัวเลยครับ แล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มไว้ครับ เอา ขายทิ้งนะครับ เป็น Rifleman Squad วิ่งตามนะฮะ พิทบูเข้ามาตรงนี้ก็โดนยิงอีกนะฮะ พิทบูนี่เลือดมันน้อยนะครับผม มันก็ เทียบเท่า IFV ของ ฝ่ายพันธมิตรนะฮะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยน อาวุธไปตามทหารที่เข้าประจำการ ซึ่งทหารก็ยัดใส่พิทบูไม่ได้อยู่ดีนะในเกมนี้ แล้วตรงนี้ฝั่งสี ชมพูนะฮะ โอ้โห มาสร้างป้อมอัดอย่างนี้เลยนะ มีการอัปเกรดด้วยนะครับ AP Ammo นะฮะ เพิ่ม damage นะครับผม AP ย่อมาจาก Armor Piercing นะฮะ ที่แปลว่ากระสุนเจาะเกราะนะครับ ก็ตามชื่อเลยฮะ เจาะเกราะ แล้วตรงนี้รถถังPredator มาแล้วนะครับ ยิงอัดเข้าไปที่ตึกนะฮะ ฝั่งสีส้มทหารก็ต้องออกมานะครับ ออกมาก็โดนป้อมปืนยิงนะฮะ ไม่รอดนะครับ ตรงนี้ว่าแต่ MCV อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่นะ โอเค ขยายฐานมาณจุดนี้แล้วนะครับ ส่วนพิทบูคันนี้ก็เกือบพังนะ สภาพยับเยินเลยนะครับ ทำสมจริงมาก แล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มว่าไง ส่งทหารเข้า ยังไม่เข้านะ โอเค เข้าไปแล้วครับ ตรงนี้ เอารถถัง Predator มายิงอัดตึกเนี่ย ตึกแป๊บเดียวก็พังนะฮะPredator มันเป็นหน่วยต่อต้านยานเกราะอยู่แล้วนะครับ ต่อต้านสิ่งก่อสร้างด้วยนะฮะ จังหวะนี้เรียบร้อยตรงนี้เข้าไปได้นะ วิธีการเคลียร์อาคารของฝั่ง gdi นะ คือการสร้าง unit Grenadier ขึ้นมานะ ก็คือทหารโยนระเบิดนะ แต่เหมือนกับว่าเขาจะไม่สร้างนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีส้มเก็บแร่อย่างเพลินนะมี barrack ออกมานะ ณ จุดนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ยิงใส่กันต่อไปนะฮะ ตรงนี้ทำไม frame rate มัน drop ขนาดนี้แปลกๆนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆนะครับเอ้าอาคารสองหลังนี้ยิงใส่กันเองนะฮะ โอ้โหมีปืนโผล่ออกมาด้วยนะเนี่ย <laughs> ดูตลกดีมากเลยนะ แต่เนื่องจากว่าเป็นอาวุธปืนกลนะก็คงต้องใช้เวลาสักพักนะฮะกว่าตึกมันจะพังนะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีชมพูก็ อ้าว Predator ไปไหน รถถัง Predator ของฝั่งสีชมพูเมื่อกี้เห็นแวบๆดูยากนะเนี่ย แล้วสีส้มกับสีชมพูเนี่ยเวลามองไกลๆนี้มันมองยากนะฮะ แล้วตรงนี้โอ้ Battle Base นะฮะ สร้างจาก unit ที่ชื่อว่า Rig นะฮะของฝั่ง gdi ที่สร้างมาจากโรงรถ นะครับแล้วตรงนี้โอ้โห ฝั่งสีส้มเอาเลยครับ Reclamator Hub นะฮะ จะสร้าง Epic Unit แล้วนะดูทรง แต่ที่แน่ๆนะครับฝั่งสีส้มนี่คือขึ้น tier 3เรียบร้อยนะมี อันนี้นะฮะ Tech Center แล้วนะครับ Shatterer มาแล้วนะเป็นยานHover เรียกว่าอะไรวะ Hover by Hover Tank หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงHover Tank แหละนะครับเป็นรถถังที่ลอยอยู่เหนือพื้นนะฮะ ยิง คลื่นเสียงออกไปนะครับผม Hovercraft นี่ไงมันใช้คำว่า Hovercraft นะฮะ Strong vs Vehicle Structures นะฮะ เอาไว้ยิงสิ่งก่อสร้างและยานพาหนะโดยเฉพาะนะครับ แต่รู้สึกว่าถ้าหากว่าทหารราบโดนไอ้ก้อนพลังงานคลื่นเสียงนั้นไปก็น่าจะตายเลยนะน่าจะ one shot kill นะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วตรงนี้รถถังแมมมอสมาแล้วนะครับผม Heavy Tank นะฮะ แต่มันก็ว่าฝั่งสีส้มเขาจะยังไม่ได้ research Railgun นะ ใช่ไหมเขายัง research ยังไม่ได้ research เลยสักอย่างนะจังหวะนี้ โอเคตรงนี้ Command Post โอ้ Marv สร้างเสร็จแล้วนะ Epic Unit ของฝั่งgdi นะครับผม แล้วเขาก็เอา Zone Trooper ยัดเข้าไปนะฮะจังหวะนี้มี Engineer เข้าไปด้วยนะ Engineer เนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเอา Engineer ยัดเข้าเนี่ยก็จะมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองนะแต่ว่าถ้าเป็น Zone Trooper เนี่ยก็จะเป็น Railgun Turret นะฮะ เป็นป้อมปืนทุยป้อมปืน Railgun นั่นแหละครับ จังหวะนี้ฝั่งสีส้มเคลื่อนทัพแล้วนะครับโอ้มี Juggernaut ด้วยนะฮะ unit ที่หลงเหลือมาจากภาค2นะ Tiberian Sun นะครับแต่ว่า ไม่ต้องกด deploy นะมันจะยิงเองโดยอัตโนมัตินะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีชมพูโอ้โหมีเช่นกันนะครับโอ้ยกองทัพอย่างใหญ่เลยนะ Shatterer เจอเช่นกันจังหวะนี้ ยิงอัดใส่กันแล้วนะจังหวะนี้สู้กันอยู่ในกองแร่เลยนะ Zone Trooper โอ้โหยืนเฝ้ากองแร่อย่างนี้โดน Watch Tower ยิงเข้าไปนะแตกสิครับแล้วลักษณะนี้ ตอนนี้ฝั่งสีส้มโอ้โหมากลาง Battle Base ด้วยแต่ไม่ไหวนะพังไปแล้วนะครับ ตรงนี้ Predator เน้นๆเลยนะ โอ้ฝั่งสีชมพูมีออก้าเข้ามาเสริมทัพด้วยนะเป็น ยานบิน ยิงจรวด missile นะฮะแล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มกะจะปิดเกมนะแต่ปิดไม่ได้นะครับ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะเอาบึมไปแล้วนะครับแมมมอสไม่เหลือนะฮะ จังหวะนี้มาฟว่าไงครับมาฟฝั่งสีส้มค่อยๆเคลื่อนตัวมาณจุดนี้นะ จากระยะไกลนี่ก็มี Juggernaut คอยยิงอยู่นะฮะ โอ้โห อย่างดูเดือดเลยนะ มาตรงนี้แต่ว่าเขาไม่ได้สร้างป้อมต่อต้านยานเกราะนะฮะ ตรงนี้ยังไงครับเนี่ยโอ้โห ฝั่งสีส้ม อ๋อใช่ๆๆมัน เก็บเกี่ยว Tiberium ได้นะฮะ นี่ไง ability harvest tiberium when driving over tiberium crystals นะฮะก็คือ ถ้าเคลื่อนที่ผ่านผลึก Tiberium ก็คือการเพิ่มเงินนะฮะ นี่ไง อย่างที่เห็นนะครับจังหวะนี้แต่ว่าสภาพนี้ก็ถือว่ายับเยินแต่ไม่เป็นไรนะมาร์คข้างในนี่มี engineer อยู่2คนนะผมเห็นอยู่แวบๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้นี่โอ้โหฝั่งสีชมพู โรงเก็บแร่ไปแล้วนะ MCV ว่าไงครับโดนยิงอยู่ นะฮะ กำลังสร้างอะไรสักอย่างนะครับต้องรีบวางนะครับ Watch Tower นะฮะเอามายิง Zone Trooper นะครับผม Zone Trooper หน่วยทหารราบนะฮะมันจะแพ้ปืนกลนะครับ แต่จังหวะนี้ผมว่าน่าจะต้องย้าย ฐานใหญ่แล้วครับย้าย MCV ครับกลับบ้านแต่ยังไม่ย้ายนะฝั่งสีส้มโอ้โหยังกดสร้างเอา cancel ไปแล้ว คุณยังจะสร้างอะไรอีกครับเนี่ย มันไม่ได้สิครับจังหวะนี้โอ้โห ฝั่งสีส้มนี่คือแบบหนักๆเน้นๆเลยนะฮะ ตรงนี้ยังมีรถถังแมมมอสเข้ามาอีกนะ จะได้ไหมนะครับโอ้โหแล้วแนวหลังมี Juggernaut ยิงเสริมทัพอยู่ด้วยนะฮะ เอาบึ้มไปแล้วนะฮะ รถถังแมมมอส รถถังแมมมอสนี่เป็น ผมจำไม่ได้ว่าใน Tiberian Sun มันมีหรือเปล่านะ น่าจะมี unit ชื่อแมมมอสอยู่แต่ว่าไม่ใช่รถถังปืนใหญ่กระบอกคู่อย่างเงี้ย แต่ก็ช่างมันเถอะครับตรงนี้ Slingshot นะฮะ unit ที่ นานๆทีจะได้เห็นนะครับหน่วยต่อต้านอากาศยาน เพียงอย่างเดียวนะครับผม <laughs> คือมันยิง unit ภาคพื้นไม่ได้นะฮะ Slingshot นะฮะ แปลเป็นไทยก็คือหนังสติ๊กนะครับ <laughs> ตรงนี้ยังไงเนี่ย ฝั่งสีชมพูคุณก็ยังจะสู้ต่อนะตรงนี้โอ้ อ๋อมี construction yard อยู่อีกหลังหนึ่งตรงนี้นะ War Factory อยู่นี่อีกหลังหนึ่งนะส่วนตรงนี้มี โรงรถด้วยสนามบินอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะโอเคเข้าใจได้นะจังหวะนี้ฝั่งสีส้มเคลื่อนทัพเข้ามาแล้วนะสีชมพูว่ายังไงครับต้านไม่อยู่แน่นอนฮะจังหวะนี้ ตรงนี้แมมมอส ยิง railgun อ๋อ railgun ยังไม่ได้ research นะฮะ แต่ยิงแรงอยู่นะ ยิงทหารแป๊บเดียวตายนะ นี่ไง อย่างที่เห็นนะ แล้วตรงนี้ Juggernaut กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ตัวนะฮะ เท่าที่เห็นด้วยสายตาณจุดนี้นะครับ เดินมาพร้อมกับ unit MARV นะฮะ ซึ่งไม่มีอะไรมายิงต่อต้านอากาศยานเลยนะ ฝั่งสีส้มณจุดนี้นะครับ มีไหมเอ่ย Slingshot ต้องมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้ ถ้าไม่ใช่ Slingshot ก็เอา พิทบูก็ได้นะ ตรงนี้ว่าไงครับ Juggernaut แตกนะฮะ เอา Hammerhead แล้ว Hammerhead ไม่มีใครอยู่ข้างในด้วยนะฮะ Drop off ถ้าขนาดนี้นี่ต้องเอาทหารอะไรนะ ทหารยิงจรวดน่ะต่อต้านยานเกราะยัดใส่ Hammerhead นะ แล้วก็มายิงสู้กันนะ Hammerhead มันก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับบังเกอร์ลอยฟ้านะฮะทหารสามารถยิงลงมาได้นะ ตรงนี้ โอ้โห ฝั่งสีชมพูค่อยๆหายไปทีละหลังทีละหลังนะ เอาฐานใหญ่แตกไปอีกแล้วนะฮะ จังหวะนี้ Harvester โอ้โห อยู่ให้เขายิงเฉยๆเลยนะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ Juggernaut เอาพังไปนะฮะ ทีละตัวทีละตัวเลยนะ โอ้โห เขาก็ยังไม่กดยอมแพ้นะ ฝั่งสีชมพู คิดว่าตัวเองน่าจะเอาลงอยู่นะ ด้วยกองทัพ Hammerhead นะ แต่จะเอาลงได้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับ มีมาเติมอีกหนึ่งลำนะฮะ จังหวะนี้ แล้วยังไงครับ ฝั่งสีส้ม ส่งเข้ามา อย่างนี้ฝั่งสีชมพูขายทิ้งเลยนะ ได้อะไรเอ่ย Rifleman Squad นะฮะ ตรงนี้เอารถเก็บแร่แตกบึ้มไปแล้วนะฮะ เรียบร้อย Tiberium ก็หลุดออกมานะ แตกไปอีกหนึ่งคันนะ โอ้โห ไม่รอดนะ ฝั่งสีชมพู จังหวะนี้ ยังไงครับ เอาเจอรถเก็บแร่ คือฝั่งสีส้มคุณจะเก็บ unit ทุกตัวเลยเหรอครับ unit ทุกตัวที่ผ่านหน้าอย่างนี้เหรอ โอ้โห เอาแบบนี้เลยนะ แล้วตรงนี้ไว้ครับ ออก้า 3 ลำนะ Hammerhead อ๋อ Hammerhead มัน landing ไม่ได้นะ เวลาที่คุณสร้างแล้วแอนิเมชันมันจะแบบบินลงมาจากท้องฟ้านะฮะ ก็สวยดีนะ แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับ Slingshot โอ้โห เกือบพัง เลือดเหลืออยู่ปริ่มเดียวนะ สะกิดนิดเดียวนี่คือไปเลยนะ โอเคไปเลยครับ เจอ Predator มายิงนะ จังหวะนี้ว่าไงครับ MARV จะแตกไหมฮะ จริงๆ MARV แตกเนี่ยฝั่งสีชมพูก็ไม่ได้เรียกว่า ไม่ได้เปรียบซะขนาดนั้นนะ เพราะไงซะฝั่งสีส้มนี่คือ production เขาก็เยอะกว่านะ เน้นๆเลยนะครับเนี่ยขยายฐานมาถึงตรงนี้แล้วด้วยนะ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะ อย่างเดือดแล้วตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีส้ม เจ้ามาฟมาเก็บเงินฮะ ไม่ได้นะ ตรงนี้ฝั่งสีชมพู Hammerhead นี่อย่างเยอะเลยนะ ก็ยังไม่หนีนะ เอาบินออกไปแล้วครับ ตรงนี้โรงเก็บแร่ไม่ขายทิ้งเลยครับ อะไรวะ โอเค แตกไปแล้วนะ Hammerhead เอามายิงอะไรกันตรงนี้ครับ โอ้โห Predator โอ้โห Juggernaut ใส่ซากอย่างเยอะเลยนะ ฝั่งสีชมพูส่ง Hammerhead เข้ามาตรงนี้นะครับ เอามายิงรถเก็บแร่นะฮะ แล้วก็ตูมไปนะครับ ตรงนี้ไงเนี่ย Engineer โอ้โหกะจะไปเข้า Juggernaut นะฮะ ดูทรงแล้วนะครับ ตรงนี้ Slingshot มา ต้องมีมาเพิ่มนะฮะ สักตัว เอ้ย สักคัน 2 คันนะฮะ ไม่งั้นในสู้ยากเลย โอ้โห โรงรถ2โรงเลยครับ ตั้งข้างกันเลยนะ อย่างเยอะเลยนะ ฝั่งสีส้ม ตรงนี้ยังไงครับ รถเก็บแร่แตกไปแล้วนะ ยังไม่ทันได้ส่งแร่เลยนะ ส่วนคันนี้อาจส่งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาบึ้มนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ป้อมปืนต่อต้านอากาศยานต้องมานะฮะ AA แบตเตอรี่นะครับ ฝั่งสีส้มนะ ยังไงก็ต้องสร้างนะครับ ไม่สร้างนี้ไม่ได้นะ ตรงนี้ Juggernaut ก็ออกมานะ ยังจะเล่น Juggernaut อีกเหรอครับ คุณน่าจะต้องเล่น Slingshot ก่อนนะ จังหวะนี้ AA แบตเตอรี่เกือบพังนะ ตรงนี้ว่าไง ทางฝั่งสีชมพูนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห ยังจัดการมาฟไม่ได้เลยนะ ตรงนี้อาจได้ยศ2บ้างแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นยศสูงสุดนะ น่าจะติดดาวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะพังก่อนก็ได้นะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ เอา มาฟเนี่ยสามารถ regen เลือดได้นะ เพราะว่ามี engineer ประจำการอยู่ข้างในนะ แต่ว่าเจอสักขนาดนี้นี่จะไหวไหมครับ ตรงนี้ โอ้โห ยิงถล่มเข้าไปอีกยังไม่พังนะฮะ ขนาดใช้ Support Power นะครับ แต่ว่าสนามบินบึ้มไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็บึ้มไปนะฮะ เรียบร้อยครับ สุดท้ายมาฟแตกนะฮะ โอ้โห ทำหน้าที่ได้ดีมากนะฮะ ก่อนที่จะพังนะครับ เขาเหลืออะไรอะ ฝั่งสีม่วง เอ้ย สีชมพูเหลืออยู่แค่นี้นะฮะ กระจุกนี้เลยนะ เอาตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ เพิ่งเห็นนะ โอ้ ฐานใหญ่หลังใหม่มาแล้วนะฮะ Construction Yard <laughs> นึกว่าจะไม่เล่น นึกว่าจะไม่สร้างซะแล้วนะครับ เอาจริงๆเป็นผมเนี่ย ถ้าผมเจอขนาดนี้ผมกดยอมแพ้ไปแล้วนะ ตรงนี้ โอ้โห AA แบตเตอรี่ กระหน่ำยิงเข้าไปสุดท้ายก็ไม่ไหวนะ บึ้มไปแล้วนะครับ ก็เก็บแร่ก็ตามไปนะ ตรงนี้ฝั่งสีส้มเขายิงอะไรอ่ะ อ๋อ ยิง Predator นะ โอเค ป้อมปืนผุดขึ้นมาใหม่นะฮะ AA แบตเตอรี่ ผมว่าต้องสร้างกันไว้เลยนะ สัก 4-5 กระบอกนะฮะ <laughs> น่าจะยากอยู่นะ ถ้าหากว่ามีกระบอกเดียวนะครับ ตรงนี้ โอ้โห Predator แตกพร้อมกัน2คันเลยนะ ค่อยๆจมลงสู่ภาคพื้นพระสุธานะฮะ <laughs> ธรณีสูบนะครับ <laughs> อ่ะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีชมพู ยังคงบินลาดตระเวนไม่หยุดหย่อนนะ ตอนนี้เขามีกี่ลำเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดลำนะ ขึ้นมาตรงนี้ คุณจะไม่เจอกับอะไรเลย นอกจากโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้งานสักเท่าไหร่ เอ๊ะ จริงๆมันก็ได้ใช้งานอยู่นะ แต่ว่าที่แน่ๆนะ โรงเก็บแร่2โรงนี้นี่น่าจะขายทิ้งไปเลยนะ ตรงนี้อะไรเนี่ย โรงไฟฟ้า เอ้ย ฝั่งสีส้มไม่ใช่ไฟดับไปเลยโอเค โอเคครับ ดับไปแล้วนะฮะ อย่างที่เห็นนี่เลยนะ <laughs> Power offline ใช้ไม่ได้ อัปเกรดไม่ได้นะแล้วตรงนี้ Slingshot เข้ามาอย่างเยอะเนี่ยครับ คุณต้องสร้าง Slingshot มาช่วยยิงนะฮะ แล้วตรงนี้มีการสร้างเครนด้วยนะ กำลังสร้างอะไรอยู่เอ่ย เอ๊ะ ฝั่งสีส้มทำไม ตังหมด โอเคกำลังจะถามเลยนะว่าทำไมสร้าง unit น้อยจังนะ
Structure sold.
โอ้โห อย่าบอกนะครับว่าฝั่งสีชมพูเนี่ยพลิกกลับมาชนะหรือเปล่านะ
Construction complete.
Construction complete สร้างอะไรครับ Watch Tower นะ ไปลงไว้ตรงไหนล่ะเนี่ย
Construction complete.
มิทราบแต่ที่แน่ๆ โอ้โห War Factory War Factory มาอีกหลังหนึ่งฮะ
Training.
โอเค ตรงนี้นะครับ อ่ะ สนามบินหลังใหม่สร้างแล้วนะครับ ฝั่งสีชมพูนะ สีชมพูเขาชื่ออะไรนะ มาต็อก 9999 นะ ฝั่งสีส้มชื่อกรอมเฟียร์นะ โอเค ตรงนี้ บินออกมาแล้วนะฮะ ออก้า 3 ลำนะฮะ ส่วนฝั่งสีส้มตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย โอ้โห เน้นทหารนะ อย่างเยอะเลยครับ Rifleman Squad นะฮะ กี่คนเนี่ย 1 2 3 4 5 6 นะฮะ 1 Squad มี 6 คนนะ ตรงนี้ Slingshot Slingshot ต้องออกปฏิบัติการอีกรอบหนึ่งนะครับ จังหวะนี้เจอเลยนะครับ ยิงอัดเข้าไปออก้ารอดไหม รอดอยู่นะฮะ แล้วมาฟก็ออกมาอีกนะฮะ คันใหม่นะครับ และที่สำคัญ เขาขาย Reclamator Hub ทิ้งนะฮะ จริงๆ น่าจะเอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ช่วย ผลิตยานเกราะนะครับ ตรงนี้ไงครับ เครนแตกเรียบร้อยครับผม ไม่รอดนะฮะ ปิด Production ไปอีก1แท็บนะครับ แต่ฐานใหญ่ยังอยู่นะ นี่ไง Construction Yard เกมนี้แบบชิลๆมากเลยนะ ผู้เล่นทั้งสองท่านนะ ไม่รีบเผด็จศึกนะครับ เน้นกองทัพใหญ่ๆนะ แล้วค่อยบุกโถมเข้าไปทีเดียว แต่จะเป็นยังไงก็มาดูกันนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มมี Engineer เข้าไปอยู่ในรถแล้ว1คนนะฮะ แล้วยัดอะไรอีก ไม่ยัดเหรอฮะ มีป้อมปืนอยู่ตรงนี้ โอเค แสดงว่าน่าจะมีทหารอยู่2 squad นะฮะ หลักๆ ตรงนี้เอามาเหยียบ Tiberium โอ้โห ได้เรียบไป 115 นะ ตรงนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับผม โอ้โห Hammerhead ยังเดือดเลยนะครับ เป็นฝูงนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย Watch Tower ร่วงไปแล้วนะครับ สร้างทับถนนเลยนะ จังหวะนี้ เอาแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย อะไรอะ Slingshot นะฮะ โอ้โห ฝั่งสีส้ม ผมว่าต้องเน้น Slingshot เยอะๆเลยนะฮะ Hammerhead เนี่ยจริงๆ damage มันเบานะ แต่ว่าด้วยความที่ จำนวนมันเยอะนะฮะ damage มันก็เลยเข้าเยอะ นะครับผมประมาณนี้ ตรงนี้ยังไงนะครับ โอ้โห Grenadier Squad เอามาทำอะไรครับเนี่ย Infantry Structure เอาไว้โยนระเบิดใส่ทหารราบแล้วก็เคลียร์ สิ่งก่อสร้างนะฮะแต่มันจะได้เคลียร์ไหมครับ คุณต้องเอาชีวิตรอดจากกองทัพ ยานเกราะของฝั่งสีส้มตรงนี้ให้ได้ก่อนนะเนี่ย แล้วตอนนี้ก็เวลาดำเนินมาถึง 21 นาทีแล้วนะครับผม ตรงนี้ยังไงครับ Juggernaut โอเค เพิ่งจะดึงไปนะ ฝั่งสีส้มยังมีโรงรถอยู่โรงหนึ่งนะ ตรงนี้สร้างอะไรครับเนี่ย Slingshot นะไงใช่จริงๆด้วยนะ เป็น Hovercraft นะฮะ ตรงนี้ เอ้า มาฟ ทำไมดับครับผม เจออันนี้เหรอฮะ ระเบิด EMP เหรอ EMP ก็ได้เนี่ย <coughs> โอเค ใช่จริงๆด้วยนะ จังหวะนี้เป็นยังไงครับ โยนระเบิดกระหน่ำเข้าไปหา Slingshot โอ้โห แล้ว Slingshot ก็บึ้มไปนะ ตรงนี้มาฟยิงอัดเข้าไป น่าจะยัดทหารเข้าไปนะ จะได้มีป้อมปืนเยอะๆนะฮะ กัน turret ก็ได้นะ เอาตรงนี้เอาเจอระเบิด EMP stun ไปอีกแล้วนะฮะ โอ้โห จังหวะนี้ แล้วแนวหลังนี่มีอะไรครับ Juggernaut นะฮะ ยิงถล่มอัดเข้าไปอยู่นะครับ สงสัยเกมนี้น่าจะยาวอีกแล้วนะฮะ ฝั่งสีส้มกดยอมแพ้นะครับ คุณคลอมเฟียร์นะฮะ บุกเข้าไม่ได้สักทีนะครับ โอ้โห ก็ไม่น่าแปลกใจนะ คุณหวังพึ่ง unit อยู่แค่ไม่กี่ชนิดนะครับ โอ้โห สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณมาต็อก 9999 ฝั่งสีชมพูนะ สิ่งก่อสร้างก็ประมาณนี้นะ ทรัพยากรก็แบบนี้เลยนะ ฝั่งสีชมพูก็เยอะกว่านะ ฝั่งสีส้มนี่สาเหตุหนึ่งที่เขาแพ้นะ ก็คือเขาเงินหมดนะครับ สร้างกองทัพไม่ทันนะ ก็เลยกดยอมแพ้ไปเลยนะในช่วงท้ายนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ